สวัสดีครับ วันนี้เราไปไหน
ไปทะเล
ไปทะเลที่ไหน
เดี๋ยวนี้
เอาบอกก่อนบอกก่อน
หาดหาดนี่ยัง
หาอะไรเร็ว เร็วๆ พูดดีๆเนี่ย
มันจำบ่ได้
อ่า อ่า
หาดหยังใหม่
หาดเตยงาม
หาดเตยงาม
เตยงาม
อ้าว
หาดเตยงาม
พูดอะไรอีก
ลีลา
อืม
ไปเถอะเพราะนั้นนั่ง
ไปกันเถอะ
เออ ไป อ่า ตอนนี้เรามาถึงไหนแล้ว
มาถึงทะเลแล้ว
หา หาดอะไร
หาดหาด
หาดเตยงาม
หาดเตยงาม
อ่ะ เดี๋ยวพาเดินไปดูหาด ไป
อะไร
ไปเดินไปเดินไป
ไปก่อน
เดินไปก่อน
แล้วเราค่อยมาให้มันตามมา
ไป
นี่นี่อากาศนี่
ตอนนี้เราถึงหาดเตยงามแล้วนะฮะ
ดูดิ
แต่
น้ำมันเดือด
น้ำแดงฮะ ฝนตกเล่นไม่ได้นะฮะ ไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดินเดินไปดูก่อนแป๊บนึงเดินเดินดูทางด้วย
โอ้โหพวกนั้นนี่มา
เล่นไม่ได้ตรงนั้นเขาไม่ให้เล่น
โอ้พี่ทางเดียวแหละ นอกจากจะเดินไปทางนู้นเลย
ทางไหนฮะ
นอกจากจะเดิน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 แล้วก็ลงน้ำไปทางนู้นเพราะว่ามีแต่ตรงนู้นไง มันมันไม่เป็นหินแบบนี้ ตรงนี้มันแค่เป็นหินตรงนี้มันเป็นหินแบบนี้ปล่อยพอ
ตอนนี้ยังหาเตยเตยงามนะฮะ น้ำจะแดงนิดนึง แต่เราก็เล่นเหมือนเดิมนะฮะเราจะลืมช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ。